สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องวิวาห์สุดแซ่บเพจผู้แปลอาริเมอร์สบายๆวันนี้เรามาอ่านตอนที่สิบแปดนะคะ เรามีเรื่องจะบอกคือเราอยากทำ คิว แอนด์ เอ มาตั้งนานแล้วอะตั้งแต่เปิดช่องเลย แต่ว่าคอมเมนต์ก็ไม่มีคอมเมนต์มาแบบ ไม่มีคอมเมนต์มาถามเราเลยสักอันหรือถ้ามีเราก็ตอบไปแล้วงั้นเอาคลิปนี้แหละ ให้พิมพ์ คิว แอนด์ เอ มาแบบอยากถามอะไรเราก็ถามมาถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆเราอาจจะเอาไปทำคลิป คิว แอนด์ เอ ก็ได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมนะ เหตุผลเยอะ หนึ่งคือขี้เกียจ สองคือต้องไปดูช่วงแห่งความรัก ระดับคอสมิก สามคือมีอนิเมะต้องหลายเรื่องที่อยากดู ทั้ง ไม่บอกชื่อดีกว่าไปอ่านกันเลย เดี๋ยวคลิปนี้จะกลายเป็นคลิปแปลกๆเขาร้องขอชีวิตยะหรือยัง ยังครับ งั้นก็เพิ่งงั้นก็เพิ่มความโหดขึ้นอีก ครับ จำไว้เย่จือชัวฉิวจำใครไม่ได้เลยอย่าได้ออมมือ ครับคุณผู้ชาย เสี่ยวนาน ผมต้องตามหาคุณให้เจอแน่นอน หนาวมาก ใครอีก โอ้ ฉินซีนายกำลังทำอะไร นี่เป็นคำสั่งของคุณผู้ชาย ปล่อย อดทนไว้อย่าร้องขอชีวิต อะไรนะ ทำไม ทำไมคำสั่งไม่มา จัดการศัตรูเรียบร้อย ถอย ปิด ถ้าไม่บอกว่า The Flash ก็ถ้าบอกว่า The Flash ก็เชื่อนะ ทำไมตอนนี้มันจบไวจังเลยอ่ะแล้วพระเอกก็โหดเหี้ยมสั่งให้คนมา เริ่มเหมือนจะเข้าใจแล้วทุกคนอันนี้คือคลิปนี้ขอจบเพียงนี้กดไลค์กดแชร์เป็นใจด้วยนะคะเพจผู้บายได้มาสบายๆเจอกันใหม่นะคะ ค่ะบ๊ายบายช่วงนี้คือช่วงบทนะ เรามีเรื่องจะบอกเราเริ่มเข้าใจแล้วทุกคน ไอตอนนี้ไอตอนนี้ ไอตอนนี้ ไอตอนนี้ นี่ ดูนะ คือคนรับใช้ที่พระเอกสั่งให้มาบีบคออ่ะ เขาบอกอดทนไว้อย่าร้องขอชีวิต เราเริ่มเข้าใจแล้วทำไมเขาบอกว่าอย่าร้องขอชีวิต ที่เขาไม่ให้ร้องขอชีวิตก็เพราะว่าพระเอกน่าจะปล่อยคนที่ไม่ร้องขอชีวิต หรือ หรือบีบคออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ร้องขอชีวิตกับความหนาวอ่ะ คนที่ร้องขอชีวิตพระเอกจะฆ่าตายมั้ง ประมาณนั้น คนที่ไม่ร้องขอชีวิตพระเอกจะปล่อย ประมาณนั้นทุกคน เขาเลยบอกว่าห้ามร้องขอชีวิตน่ะ นี่ จัดการศัตรูเรียบร้อย ทำไมต้องพูดว่าจัดการศัตรูเรายังงงๆกันอยู่เลยนะ ดูดูดูแค่นี้แหละ แล้วเขาจะปิดทำไมที่บอกว่าถอย ไม่เขาปิดหูฟังเหรอ ประมาณหูฟังปะ มันหูฟังอะไรสักอย่าง อืม ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ขอจบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพจผู้ไปไอเดเมอร์สบายๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆ